นั่น
สวัสดีค
สวัสดีคร
ค่รับสวัสดี
ะ
ับ
ครับคุณพ่อ
โอ้ย งวดที่แล้วบ่ได้มาตามเจ๋งๆได้บ่พ่องวดที่แล้ว
โอ้ยบ่กล้า อั่นบ่กล้าซื้อหลายงวดว่างหนึ่งน่ะว่าบ่มีเงินพร้อมกับบ่มีแรงก็เลยบ่ซื้อ
อืม
ไปหาซื้อเลขอันนั้นตัวดังๆเขาก็บ่ได้
เขาบ่ขาย
บัดนี้ก็เลยว่าเลขรถรถหลานหลานมันวูบมันวูบหว่างวันที่ยี่สิบสี่น่ะบัดนี้ก็เลยซื้อบ่ได้ก็เลยซื้อเลขรถหลาน
โอ้ครับ
อันอันเลขรถหลานเลขท้ายหกสามสามหก
อืม อ
โอ้ก็ได้ถูกเลย
ื ม
ก็เลยถือก็บ่ถือหลายดอกยายก็ถืออยู่ยายยายก็ถือคนละตัวยายถือเก้าศูนย์โอ้ศูนย์เก้าก็ได้บ่หลายดอกก็ได้พอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลากินนี่ล่ะ
หกสาม
ครับ
อืมก็สิเว้าพื้นเลขนั่นมันก็หลายงวดมันก็เข้าอยู่แต่ว่าแฮ่งมันซื้อบ่ได้
เข้าหลายงวดเลยบอกพ่อ
เข้าอยู่แต่ว่าแฮ่งมันไปตรงกับเลขอันของอัน
เลขดังเขา
เลขดังเขา
โอ
มันก็เลยหาซื้อบ่ได้ก็เลยบ่สนใจมันหาซื้อยาก
้ ครับ
ก็เลยบ่ได้อันงวดนี้มันจั่งใดจั่งเป็นหนีเลขดังเขาเจ้าบุนี่
<laughs>
นะ
ก็เลยได้เรียนบ่ครับ
เออ แล้วมื้อคืน
บ่อั้นเลยแม่นบ่
เมื่อคืนฝันบอกว่า
มื้อคืนฝัน
อืม
ฝันว่า ฝันว่าผู้ชายมาบอกแต่ว่าเป็นคนดังเดะ
อืมครับ
อืม
แต่ก็บ่อยากออกชื่อเพิ่นดอก
ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาหรอกครับพ่อ
ครับ
ครับ เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่นบอกสองสองโตเลย
อืม
อ
เมื่อคืนเมียก็
ื ม
ว่าย่ามาบอกก็สองโต
อ
อืมื
ม
แม่ก็ย่ามาบอกเหมือนกัน
ไม่ใช่แฟนผมนะ
ครับผม
ว่าแม่แม่มาบอก
ค่ะ ๆ
โอ้
ย่ามาบอก
อืม
บอกให้ซื้อหวยแฟนฝันว่าย่ามาบอกให้ซื้อเก้าสาม
ของของงวดไหนออก
วันนี้แหละเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่
งวด อ๋อเก้าสามใช่
แล้วก็อันเจ้าของก็ฝันว่ามีผู้ชายมาบอกก็เป็นคนดังเด้
อืม
ครับ
คนดังทางไอ้ไอ้ทางอันพวกอันนี้ละให้เว้าเว้าเว้าง่ายๆคือนักร้อง
ค่ะ โอ
ครับผมโอ
นักร้องนั่นแห้ละ
ค่ะ
้เขามาบอกตัวไหนพ่อ
นั่นแหละ เพิ่นมาบอกว่าแปดสามแปดสาม
แปดสาม
แม่
อ
เมื่อได้เก้าสามก็ได้แปดสาม
ื ม
อืม
ก็ส่ำตัวเดียวกันเนาะ ขึ้นลงเนาะ
ครับนี่แหละเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอกเพิ่นบอกแล้วก็หูหูเมียเสด็จขึ้นเลยก็ก็บ่ก็นอนบ่หลับอีก
เก้ากลับหัวบ่ค่ะพ่อ
ก็ บอก
มันเป็นตัวเดิม
เพิ่นแฟนว่าย่าว่าแม่มะแม่แม่
แม่ของพ่อที่เสียไปแล้ว
อ่า ใช่
มาบอกใช่ไหมครับ
เออ มาบอก
อืม
มาบอกเขาบอกให้ซื้อเก้าสามแต่ตัวเอง ฝันว่านักร้องมาบอก
แปดสาม
แปดสาม
อืม
นี่แหละ
เขาบอกแบบไหนพ่อบอกว่าให้ไปซื้อเอาอย่างนี้บอก
เขาบอกเขาบอกเขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาถามอายุกันไง
ครับ
ถามอายุกันแล้วก็นักร้องคนนึงก็เดินมาบอกว่า อายุแปดแปดสิบสามปีเขาบอกงี้
อื
ก็คุยกัน
ม
แล้วก็แปดสิบสามปีแล้วก็ ไม่พูดอะไรก็เดินกลับไปเลย
ครับ
ก่อน
ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่าหรือไม่ออกก็ไม่รู้
อืม
ครับ
แต่มันออกก็ก็ดี
อืม คนดังมาบอกพ่อ
คนดัง
คนดังมาบอกแต่ดังจนเอ่ยชื่อบ่ได้ไหม
โอ้
ดัง
<laughs> ดังแรง
ดังแล้วก็มีแดงด้วย
โอ
นักร้องคนนี้
้
อืม
แต่ว่า
นักร้องคนนี้
นักร้องดังนะพ่อเนาะ
นักร้องดัง
นักร้องดังก็เกี่ยวกับแดงแดงนี่แดงดังมากด้วย
โอ
บ่แม่นพ่อสิดังนำเพิ่นบ่งวดนี้
้
ไม่รู้
<laughs>
เพลงเขาเพลงกุหลาบแดง
เออใช่ครับ
ค่ะบัดนี้เนาะ
เจ้าของผลงานเพลงกุหลาบแดงไงเพิ่นมาบอกนะ
ยายอั่น คุณแม่ของแฟนของคุณพ่อนี่เพิ่นบ่อยู่บ่จ้า
เพิ่นไปทำงานห้าหกโมงยังมา
โอ้งวดที่แล้วถูกศูนย์เก้า
เพิ่นถือศูนย์เก้าเพิ่นถือ
งวดนี้เด้อค่ะเพิ่นได้ตัวใดก็
ผมผมถือหกสาม วันนี้เพิ่นเพิ่นได้มาเก้าสามผมได้มาแปดสาม
เก้าสาม อืมบ่หนีกันเลยเด้เนาะ
ผมได้แปดสาม ฝันเมื่อคืนนี่เราตื่นขึ้นมาก็เลยแก้ความฝันสู่
ครับ
เพิ่นฟัง เพิ่นก็ฝันว่ายามาบอก ยามาบอกให้ซื้อเลขเก้าสาม
บอกให้ไปซื้อเอาเลยพ่อ
อืม
แม่
อยากได้ไปซื้อเอาว่าจั่งซี้บ่พ่อ
เพิ่นบอกจังซี่ล่ะ
อยากถูกเลขไปซื้อเอาว่าจั่งซี้บ่
จังสิแม่น แม่นเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นว่ายามา
เออ <laughs>
อืมอัน จับหัวเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ซื้อเลข เก้า สาม
อายุเลาเท่าใดค่ะ
ก็
อันอายุ อั่นเพิ่น
อายุแม่เก้า
ผู้เพิ่นมาบอกน่ะ
เก้าสิบสี่ปี
แต่อายุจริงจริงเก้าสี่
เก้าสี่
อ๋อแต่ว่าเพิ่นมาบอกเก้าสาม
เพิ่นบอกเก้าสาม
ไม่ใส่อายุเพิ่นไปนำตั่วพ่อเก้าสี่
เก้าสี่เก้าสามเก้าสี่
แม่นใส่อายุไปนำตั่ว
เคยเคยถืออยู่เพราะว่าอัน
อืม
ฝันเห็นเพิ่นเคยเลขเคยออกเก้าสี่อยู่ เก้าสี่กับเก้าสาม
อื
เคยออก
ม
เป็นหกสี่ได้บ่ค่ะ
ก็อาจ
อืม
อาจมันอาจสิหันหัน
ปีนไว้โลดเนาะ
ลองเลยเนาะ
เออ
ลางเที่ยเพิ่นบ่ให้ตรงตรงเดะ
แม่นลางเที่ยอาจหัน
คันเลขฝันนี่
แม่นครับ แต่ตัวตรงๆคือเก้าสาม
ก็ที่บอกคนคนบอกขึ้นเนี่ยพ่อ
ตัว แม่นครับ ตั้งเลขก็ แปดสาม ก็สิหาซื้อไว้อยู่ ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่
อืม
คือว่านั่นบ้านโพนงามถูกออนไลน์ตั้งว่าเจ็ดสิบล้าน
อ้า เจ็ดสิบล้านบ้านเชียงงาม
บ้านโพนงาม ใกล้ใกล้
ถูกอันไหนพ่อ
ครับได้ยินเพิ่นว่าบ้านโพนงาม
คนงามบ่พ่อ
อืม
เรานี่แหละใกล้ๆ
อืมก็ถูกเท่าไหร่พ่อ
เจ็ดสิบล้าน
ป๊าด
ดวงเขาดีนะ
อยู่ที่ดวงนะพ่อเนาะสักหน่อยเดี๋ยวเราก็ได้นะพ่อเนาะ
งวดนี้เพิ่นได้ตัวใดเพิ่นพ่อบ่ยินข่าวเพิ่นบ่เพิ่นคือถูกดวงดีแท้
บ่ บ่ได้ยินข่าวเงียบเลย แต่ตานี่ก็ อือ ได้ ได้ยินมื้อวานนี่แหล้วเขาเจ้าเว้ากันโสกัน
อื ม
ครับ
จักสิแม่นรึบ่แม่นก็บ่รู้จัก แต่ว่าได้ยินไทบ้านเพิ่นน่ะโสกันอยู่มื้อวาน
อืม
เขาขายของตลาดนัดมื้อวาน
ครับ
อาจสิแม่นหรืออาจสิบ่แม่นก็ได้ เพราะว่าส่วนหลายเขาเว้ากันก็สิ สิแม่นอยู่ดอกติ ดวงดีขนาดนี้ คนดวงเฮง บ้านโพนงาม
คนดวงเฮงนะคะป๊า
อ่าแม่น
ดงวดนี้เพิ่นได้ตัวใดน้อพ่อไปสืบมาได้เป็นหยัง
จัก บ่ทันได้สืบอยู่ว่าอืม
สืบมาเด้อพ่อเด้อสิมาตามโค้งสุดท้าย
เขาเจ้าสิซื้อตัวใด บ่ได้ไปบ้าน
อืม
ศาลานางิ้วโดนแล้วเดะ เพราะว่าบ่ได้ไปหา
อ่าให้พ่อยกเลขให้เบิ่งหน่อยค่ะบาทนี้ เดี๋ยวจะมาเอาเลขรับถูกกี่จักล้านก็ค่ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้คือเลขยายฝัน
อื
ครับ
อันนี้คือเลข
ม
พ่อยกหน่อยครับพ่อ
ยกขึ้นอีกแน่พ่อมันบ่เห็น
อันนี้คืออันนี้คือเลขพ่อฝัน
อืม
ฝันว่านักร้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว
เพิ่นมาบอกว่าอายุเพิ่นแปดสิบสามปีแล้วเพิ่นก็ย่างกลับไปเลย
ครับ
เพิ่นบ่เว้าหยังเพิ่นบอกส่ำนี้
พ่ออย่าลืมตามชุดเจ็ดเจ็ดสิบล้านมาให้ด้วยนะพ่อเด้อ
แต่เพิ่นสิ เพิ่นสิให้เราใกล้หรือบ่ให้เราไกลมันบ่ได้รู้จักดอก
ว่า
ต้องสืบข่าวซะก่อน
อืมมันเกิดหลาย
อ
เอือ
มแคปหน้าจอไว้นะครับผมคุณพ่อโสนะฮะ
อืม ครับ นี่ ครับ
ถูกมากี่งวดแล้วพ่อ
อันมาถูกหว่างหนึ่งนี่ อั่น งวดซุมก่อนนั่นก็ซื้อบ่ได้ มันก็ออก
อืม
จิก <laughs> หลุดเลย <laughs> หลุด หลุดบัดนี้ก็เห็นแต่อันนั้นช่อง YouTube อั่น เทิงท้วงกันเทิงด่ากันแซวซ่า <laughs>
ยังมีเขามีรุดเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ มีเข้ามีหลุด
ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับเลขพ่อโสก็
อันแนวอันนั้น อันแนว ครับ ครับ
จะเป็นเก้าสามแปดสามเก้าสี่หกสี่นะคะ ใครที่จะอยากกลับหัวก็เป็นหกสามก็ได้เนาะค่ะ แต่ตัวเน้นๆคือเก้าสามกับแปดสามเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะติดตามพ่อโสนะคะค่ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายทางช่องก็จะมาตามให้อีกนะคะเพิ่นได้เลขมาทั้งบนทั้งล่างงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ก็มาตามต่อพ่อโสคนฝันแม่นเนาะคะแล้วก็ให้เพิ่นไปฟังเลขลับมาพร้อมนะคะโค้งสุดท้ายมาตามกันอีกเด้อค่ะ เด้อคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ